สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงบทที่ 2 นะคะ ในบทนี้เราก็จะมาดูการทำงานเกี่ยวกับ การแทรกข้อความศิลป์ให้กับ เอกสารของเรานะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็ดู ที่แถบเครื่องมือนะคะ ตอนนี้เรายังไม่มีเครื่องมือที่จะ ใช้แทรกข้อความศิลป์นะคะ แล้วก็คลิกขวาที่บนแถบเครื่องมือตรงนี้นะคะ ตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ คลิกขวา1ครั้งค่ะ เลือกรูปวาดนะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ แถบเครื่องมือของรูปวาดนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาตรงด้านล่างของโปรแกรมค่ะ เราก็คลิก ที่แทรก Word Art พอเราเข้าไปนะคะ เราก็จะเจอกับแบบอักษรนะคะ ที่ โปรแกรม Microsoft Office Word 2003 มีให้เราได้เลือกนะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบข้อความศิลป์ที่เราต้องการค่ะ คลิกตกลง ในส่วนนี้นะคะ เราก็จะพิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไปค่ะ พอเราพิมพ์เสร็จนะคะ เราก็เลือกฟอนต์ให้กับข้อความศิลป์ของเราค่ะ เราก็เลือกเป็น อังสนานิวนะคะ แล้วก็จะมีการเลือกขนาดนะคะ แล้วก็เลือก 48 แล้วกัน แล้วก็เพิ่มความหนา เราสามารถเพิ่มความหนาได้นะคะ หรือว่าจะทำให้ตัวอักษรนั้นเอียงก็ได้เช่นกัน พอเรา พอใจกับตัวอักษรของเราแล้วนะคะ แล้วก็คลิกตกลงค่ะ ค่ะ ถ้าเราไม่พอใจฟอนต์นะคะ เราก็สามารถคลิกแล้วเข้ากลับมาแก้ไขฟอนต์ที่ตรงนี้ได้นะคะ พอเรา ได้ข้อความนะคะ เราก็จะมี แถบเมนูของ อักษรศิลป์ขึ้นมาให้ด้วยนะคะ ทีนี้เราก็จะ เลือก ให้อักษรศิลป์นั้นอยู่ข้างหน้าข้อความนะคะ เพื่อสะดวกแก่การเคลื่อนย้ายแล้วก็ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายข้อความมาได้แล้ว ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการแทรก ข้อความศิลป์ ของโปรแกรม Microsoft Office Word 2003 นะคะ ในบทต่อไป เราก็จะมาดู เกี่ยวกับ การจัดแต่งเอกสารนะคะ